สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำน้ำชานมไข่มุกนะคะ เรามาดูวิธีทำและส่วนผสมของการทำชานมไข่มุกกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมี ชาแดงอัสสัมนะคะ แล้วก็นมข้นจืด นมข้นหวานนะคะ แล้วก็ครีมเทียม แล้วก็จะมีไข่มุกนะคะ ซึ่งเรา เลือกซื้อมาจากทาง Shopee นะคะ ก็จะเป็น ไข่มุกยี่ห้อไทเกอร์นะคะ อันนี้ถ้าใครยังไม่เคยลองชิมนะคะ อยากแนะนำว่าให้ลองชิมนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างอร่อยมากนะคะ เหนียวแล้วก็หนึบอร่อยมากนะคะ ก็เริ่มจากการตั้งน้ำนะคะ ประมาณ1ลิตรนะคะ ให้เดือด พอน้ำเดือดแล้วนะคะ เราใส่ ใบชาลงไปนะคะ แล้วก็คนให้ใบชากับน้ำเข้ากันดีนะคะ แล้วก็ปิด ฝาไว้นะคะ ทิ้งไว้ประมาณ 12-13 นาทีนะคะ แล้วก็นำมาเทกรอง เพื่อนำน้ำของชาไปใช้นะคะ เราใช้น้ำประมาณ1ลิตรนะคะ แต่เวลาที่เราต้มออกมาแล้วนะคะ น้ำที่ได้ออกมาจะเป็นน้ำชาประมาณ 800 กว่า ml นะคะ จะไม่ถึง1ลิตรดี แบ่งเป็น2เหยือกนะคะ แล้วก็เติมครีมเทียมลงไป ในปริมาณที่เท่าๆกันนะคะ หลังจากนั้นเราก็คนครีมเทียมให้เข้ากันกับน้ำชาที่เราเตรียมไว้ก่อนนะคะ แล้วก็มาเริ่ม ทำตัวของนมนะคะ ที่จะไปผสมกับชานมของเรานะคะ เราจะใช้วิธีการทำนมด้วยการอุ่นในกระทะนะคะ เราจะไม่ต้มลงไปเลยเนาะ เพื่อป้องกันการติดกระทะและไหม้อย่างเงี้ยนะคะ การที่เรา ทำนมให้อุ่นแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะได้เก็บรักษาชานมไข่มุกของเราไว้ได้นานนะคะ หลังจากนั้นก็นำนมที่ต้มแล้วนะคะ มาเทใส่เหยือกค่ะ และคนให้เข้ากัน เสร็จแล้วเราก็มาขั้นตอนของการเตรียมไข่มุกนะคะ เราก็ใช้มุกอันนี้เป็นมุกเพชรนะคะ ค่อยๆกรอกลงไปในขวดให้พอประมาณนะคะ ใส่ขวดเรียบร้อยแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เทน้ำชาลงไปนะคะ ให้พอประมาณสวยงาม ได้แล้วค่ะ ชานมไข่มุกของเรานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ น่ากินไหมคะ
อันนี้เราก็เอาน้ำมาส่งมอบให้กับพี่เขาโกรธแล้วนะคะ เย้ จะมีน้ำหลาย ๆ อย่างนะคะ มีชานมไข่มุกมีชานม มีอัญชันมะนาวนะคะ
อะไรอร่อยสุดคะอะไรอร่อย
แจกไม่ไหวค่ะ อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ
อร่อยทุกอย่างเลย
ถ้าใครชอบเคี้ยวหนึบๆก็แบบชาไข่มุกค่ะ
โอ้โห ยอด ขอบคุณนะคะที่มาแบ่งปันสิ่งดีๆให้ แล้วก็ส่งความอร่อยมาให้ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอพระเจ้าอวยพระพรสองคนเลยให้ร่ำรวยร่ำรวยขอพระเจ้าอวยพระพรให้กิจการงานเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองตลอดไปในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน
ขอบคุณค่ะ